เดี๋ยวเขาจะไปอจอต่อ
ทำหน้าที่พลเมืองที่ดี ทำหน้าที่ว่า อย่าไปอยู่ใต้อำนาจรัฐบาลชั่ว
ให้ดูเลยให้ดูเลย
เรื่องมาเนี่ยค่อยขาดเนี่ย
พวกนายผีตัวไหนไม่รู้ เร็ว
โดนนักข่าวเป็นเรื่อง
พี่ตั้มพูดถึงโดนโดนโดน
เนี่ยมันเฟี้ยงมาเนี่ยถ่ายไว้เลย
สร้อยขาดเลย
ต่อยขาดเลยเนี่ย
อะไรโดนอะไรชู
หิน
โอ้นี่มาทำสร้อยขาดละ
อย่าเข้าไปนะ
พวกเราอย่าเข้าไปนะ
ประกาศเลยพวกเราอย่าเข้าไป
เอา
เอาแบบว่าตัวนะ.